เอมี่อยู่ๆบอกว่าทำไมทุกคนอยากให้หนูเป็นหมอ ถ้าใจยังไม่พร้อมจะไป บังคับให้ไปยังไงก็ไม่ดี ตอนประกาศผลรู้สึกยังไง
บอกเลยว่าเศร้าไม่ทัน
คืออะไร
ช็อกก่อน เฮ้ยมันไม่ติดอะ
แล้วยังไงอ่ะ
ตอนนั้นน่ะเหลือเวลาสอบ ห้าสิบ วันได้ เจ็ด เต็ม หนึ่งร้อย
บ้า
จริง
<laughs> ได้เชิญ
คืนนั้นนอนไม่หลับถึงตีสาม โอ้โห เด็กคนนี้ดูไม่เอาไหนเลย มันจะมีค่ายของมหาลัย แต่ละมหาลัย
อืม
ชอบเลย โอ้โห นี่มันคือทางที่ใช่
ดีใจที่เอมี่ค้นหาตัวเองเจอแล้ว
อืม
เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ ผมได้มีโอกาสพูดถึงเรื่องของการเข้าสู่มหาวิทยาลัย แล้วก็บอกว่ากระบวนการที่เราควรจะทำให้เด็กคนนึงก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย เราควรให้เขารู้ก่อนว่าเขาอยากจะทำอาชีพอะไร หรือว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตอย่างไร โดยที่ให้เด็กๆเนี่ยไปลองเรียนรู้แต่ละสาขาอาชีพดูครับ ยิ่งเรียนรู้ได้มากเท่าไหร่ เขาจะรู้สึกว่าอะไรที่เหมาะกับเขา และเขาจะเลือกได้ถูกต้อง วันนี้ผมได้ชวนน้องเอมี่นะครับ หลานสาวของผมเนี่ยนะครับ มาร่วมพูดคุยกันในรายการนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์มุมมองต่างๆ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับแฟนๆของเรานะครับ ต้อนรับน้องเอมี่ครับ <laughs> อ่ะต้องบอกเอมี่ก่อนว่า โอ้โห ในช่วงเวลาตอนอยู่ม.ปลาย เอมี่ผ่านประสบการณ์มาเยอะเนาะ มีทั้งเรียนที่โรงเรียนตอนม.สี่ แล้วก็ไปเรียนแลกเปลี่ยน หนึ่งปี
ใช่ มห้า
ม.ห้า ที่อเมริกา นะ แล้วก็กลับมา ม.หก ที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ย เอมี่เริ่มรู้สึกสับสนตั้งแต่ตอนไหนดีกว่าว่า เอ๊ะ จะเข้ามหาวิทยาลัยคณะอะไรดีนะ
ตอนแรกตั้งแต่มสี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าความฝันของทุกบ้านเนี่ยก็คืออยากให้ลูกเป็นหมออยู่แล้ว มห้าเนี่ยได้โอกาสไปดูหลายๆอย่าง
อืม
คลาสหนึ่งที่หนู take เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการช่วยชีวิตแบบฉุกเฉิน สมมติว่าคนไข้มาด้วยแบบหัวใจหยุดเต้นแบบเนี้ยเราต้องทำยังไงบ้าง
อืมอืม
ก็ต้องปั๊มหัวใจนู่นนั่นนี่ แล้วก็แบบ
ซี พี อาร์
ใช่ เขาจะสอนในมุมที่เชิงว่าในเด็กมห้า
อืม
ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง
คลาสที่ว่านี่คืออยู่นอกโรงเรียน
ไม่อยู่ในโรงเรียนเลย
ฮะ
มันเป็นแบบวิชาเลือกใช่เนื่องจากว่าอเมริกาเนี่ยมันจะมีวิชาเลือกที่หลากหลาย
อ๋อเหรอ
ทั้งในด้านของภาษา แล้วก็ในด้านของวิชาการ แล้วก็อันเนี้ยเป็นเหมือนคลาสเสริมที่ว่า
อืม
เออ เราอยากที่จะดูสิ่งที่เราสนใจ
พอเข้าคลาสนี้ไปทำให้ passion ในการเข้าเรียนหมอมีมากขึ้น
ใช่ อืม เรารู้สึกว่าเราอยู่กับวิชาสาขาเนี่ย แล้วเรามีความสุข
อะไรที่ทำให้อยากไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศ
เหตุผลอย่างแรกเลยเนี่ยคือภาษา
อ่ะ อยากได้ภาษา
ใช่
ซึ่งพอไปแล้วก็รู้สึกว่าภาษา
ก็ดีขึ้นทั้งเชิงในการสื่อสารพูดคุยกับคนข้างนอกและทางด้านการเรียน รู้สึกว่ามันอ่ะควรจะไปควบคู่กันและเราอ่ะจะใช้ได้ดีขึ้นในทั้งสองทาง
ซึ่งมันต้องอ่าน textbook ได้
ใช่
หนังสือภาษาอังกฤษ หรือว่าบทความอะไรต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ซึ่งไปอยู่ที่อเมริกาแล้วได้ไหม
ได้ที่อเมริกาจะส่งเสริมการอ่าน textbook มากเพื่อที่ว่าแบบเขาอยากให้เด็กอะ
อืม
develop ความรู้ด้วยตัวเอง แล้วค่อยมาเหมือน discuss กันในห้อง
อืมอืม
ซึ่งหนูคิดว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่โรงเรียนไทยอะไม่มี
อืม
ส่วนใหญ่โรงเรียนไทยจะเป็นแบบ input เข้าเด็กอย่างเดียว
คือสอนนั่นเองแต่ว่าไม่
ใช่
discuss หรือว่าไม่สนทนาไม่หา
อืม
เอ่อ เอามุมมองของแต่ละคนมาแลกเปลี่ยนกัน ไม่ใช่
ใช่ อย่างที่สองก็คือเรื่องเพื่อนแล้วก็แบบเออได้เปิดโลกมากขึ้นว่าเราไปคนเดียวเราไปเที่ยวแบบเนี้ยมันก็เป็นอีกมุมนึงนะเราก็จะเห็นในส่วนของมุมมองที่แบบเออเป็นศูนย์ท่องเที่ยว
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเจาะลึกเข้าไปไปอยู่กับคนในชุมชนนั้นน่ะเราจะได้อีกมุมมองนึงว่าเออแต่ละวันเขาทำอะไรบ้างไปโบสถ์ไปซื้อของไปก็มีความสุขนะก็คือ enjoy
ความแตกต่างระหว่างการเรียนที่อเมริกากับความแตกต่างเรียนแบบไทยๆช่วยบอกหน่อยว่าตรงไหนที่อยากให้เด็กม.ปลายสัมผัสได้
พอหนูกลับมาเนี่ยคลาสม หกน่าเบื่อไปเลยเพราะว่ามันคือการนั่งฟังเหมือนเราฟังเพลงอะเวลาเรานั่งฟังอาจารย์อะบางทีอะยังไม่ค่อย
อืม
get เท่าไหร่แต่ว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เด็กนักเรียนอเมริกาทำได้ดีอะคือการศึกษาก่อนเข้าเรียนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เด็กไทยไม่มี
เด็กอเมริกาไม่ไปเอาความรู้ในห้องเรียนหรอ
ใช่เขาไปถามส่วนเนี้ยก็คือไปศึกษามาก่อนแล้วว่าอ๋อเราจะเรียนสิ่งนี้พอตอนเข้าเรียนปุ๊บเนี่ยก็คือพุ่งไปหาอาจารย์เลยว่าตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยเข้าใจเขามีอะไรจะบอกเราไหมเพิ่มตรงนี้มันจะทำให้เราเข้าใจความรู้ในในห้องเรียนมากขึ้น
อ่าอ่า หลังจากกลับมาจากอเมริกามาเรียนต่อที่ม หก แล้วบอกว่าไม่ค่อยเรียนความรู้ม หก ที่ต้องเอาไปสอบอะ
จริงๆแล้วตอนที่บอกว่าม ห้าที่เรียนเรื่อยๆเนี่ยเราก็คือเก็บความรู้ตั้งแต่ม สี่ถึงม หกไปก็คือรู้สึกว่าเนื้อหาเนี่ยควรจะจบตั้งแต่ม ห้าซึ่งอันเนี้ยตอนนั้นคือ mindset ของเด็กมปลายทุกคน
จะเป็นแบบนี้เพราะเขาต้องใช้คะแนนแค่สี่เทอมแล้วก็สอบ
ใช่ ใช่ดังนั้นม หกแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำอย่างเดียวก็คือทำโจทย์
อืมเพราะเรียนพิเศษหรือว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองไปหมดแล้ว
อืม
ก็เลยทำให้การเรียนในชั้นม หก เลยไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับเด็กนักเรียนเท่าไหร่
มันจะเป็นในเชิงของถามว่าถ้าถามความรู้กับคุณครูแบบเนี้ยก็ถามได้ถ้าสมมติว่าครูโยนโจทย์คณิตมาให้แล้วมาเฉลยในห้องให้เด็กคอยถามหนูว่าคลาสมันจะดูมีความน่าสนใจมากขึ้นทำให้เด็กได้ประโยชน์ครูก็ได้ประโยชน์ได้สอนเด็ก
อืม อืมอืม คราวนี้กลับมาที่ mindset กันบ้าง มีจังหวะที่เอมี่เรียนจบม หก แล้วสับสนในตัวเอง ไม่อยากเป็นหมอ เพราะคนในบ้านและแม่ที่จากไปแล้ว ก็บอกว่าเอมี่ต้องเรียนหมอ ในบ้านเกิดเหตุการณ์นี้ครับ เอมี่อยู่ๆบอกว่าทำไมทุกคนอยากให้หนูเป็นหมอ เหมาะกับอาชีพนี้เหรอ แล้วก็สับสนในตัวเองแล้วรู้สึกว่ายังไม่พร้อมจะเป็นหมอ และไม่อยากเข้าหมอด้วย เออ มันเป็นยังไง
ตอนที่รู้จริงๆเลยเนี่ยคือตอนนั่งเขียน statement ของรามา
อืม
พอเราเขียนแล้วเรารู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยมี power เขียนแล้วรู้สึกว่าไม่มีจะเขียนอะคิดคำออกไปห้าร้อยคำมันยากมากว่าเราจะเขียนอะไรลงไปบ้างทั้งที่มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าชอบมาตลอดนะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าชอบโดยที่ยังไม่เคยลงไปสัมผัสมันโดยลึกจริงๆเลยทำให้สิ่งที่เราเขียนไปอ่ะมันดูตื้นมากอะถ้าอ่านมันก็อาจจะดูแบบไอเด็กคนนี้มันอยากเป็นหมอจริงเหรอ
อืม อืม อืม
ไม่พอ
ไม่พอแล้วทำไมถึงท้อแล้วก็ไม่อยากเรียนเลยล่ะ
จริงๆตอนนั้นไม่ได้ท้อนะแค่สงสัยว่าแล้วทำไมต้องหมอแต่ว่าหนูยังไม่เคย explore ในส่วนอื่นเหมือนกันอย่างวิศวะหนูก็ยังไม่เคยไปดูนะวิศวะเป็นยังไง
วิทยาศาสตร์นิติศาสตร์
ใช่
สังคมอะไรต่างๆ
ยังไม่เคยเลยแล้วก็ไม่มีในหัวด้วยว่าพวกเนี้ยเป็นยังไงตอนนั้นนะช่วงหนึ่งปีนั้นเนี่ยทำทุกอย่างเลยไปเป็น
อืม
intern ไปดูเด็กนักเรียนไปเป็นครูฝึกสอน
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่เราสนใจในช่วงนั้นแล้วเราก็แบบทำพวกจิตอาสาเสร็จแล้วพอจิตอาสาเราก็เปลี่ยนมาทำเป็นพวกหมอ
อืม
ก็คือเหมือนมันเข้าใกล้คำว่าหมอมากขึ้น
หนึ่งปีนี่คือ แกปเยีย นะ คือปีที่แทนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าปีหน้า เด็กมหกในต่างประเทศจะไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยเลยทุกคนบางคนก็ไปหาตัวตนก่อน
ใช่
เคยเคยมีประสบการณ์นี้ที่ต่างประเทศได้ได้เรียนรู้บ้างไหม
คือแค่ได้ยินมาว่าการ gap year ที่ต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบดูผิดแปลกในสังคม แต่ว่าพอเป็นของไทยแบบเนี้ยมันจะดูแบบโอ้โหเด็กคนนี้ดูไม่เอาไหนเลย จนกระทั่งเออเราลองกลับมามองอาชีพที่เราปฏิเสธ ลองไปศึกษาจริงจังก็คือดู YouTube
อ๋อ
ดู YouTube อะไรดู vlog อุ้ยแพทย์พระมงกุฎเป็นยังไง แพทย์รามาเป็นยังไง
คือดูพี่ๆที่เขาถ่ายทอดประสบการณ์ในขณะเรียน
ใช่ ใช่ เราต้องดูสิ่งที่คนที่เจอสิ่งนั้นอยู่อะมาถ่ายทอดให้เราดูจริงๆ
อืม
เราถึงจะเข้าใจใน process เออจริงๆแล้วเราก็ชอบอันนี้แหละ
ซึ่งนั่นแหละจะบอกว่าที่บ้านจริงๆอ่ะเห็นเอมมี่มาตั้งแต่แรกนะว่าด้วย character แบบนี้น่าจะเหมาะกับการเรียนหมอ พอเอมมี่เขาค้านในใจตัวเองปุ๊บผมกับภรรยาเนี่ยเข้าใจว่าถ้าใจยังไม่พร้อมจะไปบังคับให้ไปยังไงก็ไม่ดีเลยให้เขาค้นหาตัวเองอีกหนึ่งปีบอกไม่เป็นไรหรอกแค่ปีเดียวถ้าได้ไปในทางที่ถูกและใช่และใจเขายอมรับเองมันจะไปได้ไกลมาก
ใช่หนูว่ามันคือคำนี้แหละคือใจยอมรับเสริมกับสิ่งที่ไปดู YouTube จากรุ่นพี่ทั้งหลายที่ทำมาอันเนี้ยเราถึงรู้สึกว่าอันเนี้ยคือใจมันเรียกร้องเวลาเขียนลงไปอ่ะมันดูมีความหมายมากขึ้น
พอผ่านช่วงเวลาแก็บเยียไปไม่ถึงสองเดือนเอมมี่เอามาบอกว่าตัวเองจะเข้าหมอแล้วก็ยื่นหนังสือเล่มหนึ่งปึ้งเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อย
คือจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นเรื่องที่บังเอิญมากช่วงนั้นช่วงที่บูมเลยเนี่ยคือมันเป็นซีรีส์เป็นหมอผ่าศพ
อืม
แล้วก็เป็นหมอแบบชอบมากอื้อหือสืบสวนสอบสวนเรารู้สึกว่าการเป็นหมอผ่าศพเนี่ยทางที่ใช่ตอนนั้นยังสื่อสารไม่เก่งนะอาชีพหมอผ่าศพเนี่ย เราไม่ต้องคุยกับศพนะเราคุยคนเดียว ชอบชอบเลยโอ้โหนี่มันคือทางที่ใช่
แล้วก็หาหลักฐาน
หา
อยู่คนเดียวด้วย
ใช่หมอผ่าศพในไทยที่ดังที่สุดเนี่ยคือคุณหมอพรทิพย์หนังสือที่แบบเก่าแล้วนะบางเล่มเหลืองแล้วนะกองเท่านี้
คือ นั่นคือหนังสือที่คุณหมอพรทิพย์เขียนทั้งหมดเลย
ใช่เดี๋ยวมันมีจุดเปลี่ยนอยู่เรื่องเนี้ย
เออ
แล้วหนูอ่านทั้งหมด
เออ
ชอบ
แล้วพออ่านจบปุ๊บ ที่เอาหนังสือมาให้
อืม
แล้วบอกว่า
ใช่เลย
หนูรู้แล้วหนูจะเป็นหมอเพราะ
พ่อหมอพรทิพย์
ว้าว <laughs> ในใจพวกเราถามไปเลยว่านั่นคือจะเป็นหมอผ่าศพใช่ไหม เอมมี่บอกใช่ดีใจที่เอมมี่ค้นหาตัวเองเจอแล้ว
ตอนแก็บเยียอยากเป็นหมอพรทิพย์มาตลอดไง
อ่าอ่าอ่า
จนกระทั่งปีที่จะยื่นตอนแก็บเยียเรายื่นทางกสพทอันนี้คือรอบที่คนทั้งประเทศจะเข้าเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้เตรียมไว้เลยความรู้ภาษาไทยตอนนั้นเป็นศูนย์เราเตรียมเราเตรียมวิชาการอะเราเตรียมทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ
อืม เออ อืมอืมอืม
อันนี้ถือเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งนะที่แบบว่าทุกคนต้องแก้ไขตรงนี้ก็คือเราควรจะเตรียมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยกัน
เพื่อให้เข้ารอบหนึ่งได้และเข้ารอบสามได้
เราไม่ใช่ ใช่มันไม่ใช่ว่าเนื้อหามันไม่ตรงกันแต่ว่าแต่ว่าของไทยอ่ะจะมีเนื้อหาบางส่วนที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา
อื
ซึ่งอันเนี้ยในระบบอังกฤษอะไม่เคยสอน
ม ตอนนั้นเข้ารอบ หนึ่ง ไม่ได้เพราะตกสัมภาษณ์
ใช่
ที่รามา
ใช่
เออ ตกสัมภาษณ์ปุ๊บ คราวเนี้ยเหลือโอกาสอีกกี่รอบ
เหลือ เหลือแค่หนึ่งรอบคือรอบสาม เพราะว่ารอบสองมันเป็นโควตา
ไม่ได้
ใช่ ต้องเป็นรอบสาม
เพราะไม่มีบ้านใกล้มหาวิทยาลัยหรือในพื้นที่ก็ต้องเป็นรอบ สาม คือกสพท
ตอนนั้นน่ะเหลือเวลาสอบ ห้าสิบ วัน
แล้วไอ้คำว่าจุดเปลี่ยนที่ว่าหมอพรทิพย์อะไรเนี่ย แล้วยังไงต่อ
คืออย่างงี้ ใน ห้าสิบ วันเนี้ย ช่วงนั้นมันมีข่าวพอดีมันมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับศพนี่แหละ
อืม
แล้วเราก็เหมือนเผลอไปเห็นภาพ
อืม ๆ ๆ ซึ่งนั่นแหละที่เราต้องเจอ
ใช่
เออ
คืนนั้นนอนไม่หลับถึงตีสาม ต้องโทรไปหา host ให้มาอยู่ด้วย เพราะทุกคนที่ไทยหลับไปหมดแล้ว
เออ เดี๋ยวนะ ตอนนั้นสอบสัมภาษณ์ก็คาดหวังว่าต้องได้แน่นอน
ได้ คือเอางี้ คือเราก็ค่อนข้างมั่นใจใน port ของเรา
เออ
แต่ว่าต้องยอมรับนะว่าตอนนั้นคือมุมมองของเอมี่คนเก่า ยังมีความเนิร์ดอยู่ในตัวอยู่
อืม ๆ
จิตอาสาครบทุกอย่าง
อืมอืม
port อื้อฮือ ครบคอนี่คือดีเลย
แล้วอะไรที่ไม่ได้
ตอนนั้นหนูไม่ใช่คนพูดเก่ง หนูพูดหนูจำได้เลยว่าหนูติดติดขัดขัด อย่างหนึ่งที่ขาดไปคือหนูไม่ได้รู้เกี่ยวกับระบบสาธารณสุขไทยขนาดนั้น
ต้องรู้เลยเหรอเขาถามขนาดนั้นเลยเหรอ?
ใช่ บางทีเขาก็ถามแบบอยากรู้ว่าเออเรารู้หรือเปล่า อย่างสิทธิ์คนไข้แบบเนี้ย
เออๆ อืมๆ
สิทธิ์สามสิบบาท
อืม
หนูไม่รู้จัก
<chuckles> เป็นคนความรู้รอบตัวต่ำ
อ้าวก็ ใช่ ตอนนั้นเป็นคนเป็นกบในกะลาไง ไม่ ไม่เคย
เออ ๆ
ไม่เคยศึกษาอะไรพวกนี้
คือวิชาการได้ แต่ความรู้รอบตัวไม่ค่อยมี
ใช่
ตอนประกาศผลรู้สึกยังไง?
บอกเลยว่าเศร้าไม่ทัน ช็อกก่อน
คืออะไร คืออะไร สอบไม่ทัน
ช็อกว่า เฮ้ย มันไม่ติดอะ
แล้วยังไงอะ มันไม่ มันก็ต้องเศร้าสิ
แล้ว
โอ้โฮ ไม่ติดอะ ทำไม
เอางี้ mindset ก็คือคนเพิ่งกลับจากอเมริกานะ
อา
ความรู้ภาษาไทยเป็นศูนย์ ตอนนั้นที่ไปฝึกงานอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษหมด ใช้ชีวิตอยู่กับภาษาอังกฤษมาสองปี ภาษาไทยเริ่มลดลงเรื่อยๆ หมายถึงความรู้ด้วยนะ ความรู้ภาษาไทยอะ
อืม ๆ เพราะเนื่องจากไม่ต้องใช้
วันนั้น ใช่ ไม่ต้องใช้ไงก็ไม่ต้องใช้
และพอเข้าไปหา มหาวิทยาลัยก็ เขาเรียน textbook อยู่แล้ว
ใช่ ค่อยเติมใหม่ แต่อย่างน้อยก็คือ textbook เป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ อา อา ๆ
ดังนั้นตอนนี้ชีวิตเรา โอ้โฮ ภาษาไทยนี่เริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วจนกระทั่งต้องรู้ว่า
อา มันช็อก
มัน มันช็อกมากจนไม่ได้เสียใจด้วยนะ ไม่ได้เศร้า เพราะเศร้าไม่ทัน ที่ ที่ตกเนี่ย อย่างแรกเลยคือตั้งแต่ตกเลยนะ
อา
นั่งรถออกไปเซ็นทรัลไปซื้อหนังสือเตรียมสอบ ยี่สิบ เล่มจำได้เลยตอนนั้น พี่คะ เอา เอาหมดนี้เลยค่ะ
เพราะว่าต้องเตรียมตัวสอบ
ใช่ เหลือ ห้าสิบ วัน
มีกี่วิชาที่ต้องทบทวนและต้องสอบ
อย่างน้อยก็คือ เก้า วิชาสามัญ แล้วก็ไม่มีความถนัดแพทย์เท่ากับจริงๆอะมีสิบอันที่ต้องเตรียม
โอเค ก็ประมาณสิบ เพราะว่าไอ้อันที่ แปด เนี่ยมันแบ่งเป็น สาม พาร์ต
ใช่
มีเวลาห้าสิบ
อัน
วัน
ใช่ อันเดียวที่ทำได้ตอนเนี้ย
คือ
คือภาษาอังกฤษ
เพราะฉะนั้นเหลือ เก้า
ใช่ ฟิสิกส์ได้ เจ็ด เต็ม หนึ่งร้อย
บ้า
จริง
ฟิสิกส์ได้ เจ็ด
ฟิสิกส์ได้ เจ็ด
<chuckles> พีกมาก
อันนี้พีคสุดแล้ว
เออ
คณิตนะ แข่งที่อเมริกาชนะ ตอนนั้นภูมิใจในคณิตมาก เพราะว่ารู้สึกว่าทำได้ดีที่สุด
เป็นตัวแทนโรงเรียน
ใช่ สี่
เต็ม
หนึ่งร้อย
ไม่มีทางสอบได้อะ
ไม่มีทางฟิสิกส์เคมีชีวะเลยนะมันจะมีความแปลกนิดนึงคือมันมีเนื้อหาที่ที่ของอังกฤษไม่มีสอนคานแบบลอก
เออ อืม ๆ อืม
อ่านครั้งแรกเลยนะไอ้ลอกกับคานเนี่ยคืออะไร
เดี๋ยว ม.ปลายเขาก็ต้องเรียนสิ
ไม่เคยเขาอาจจะเรียนช่วงไหนไม่รู้แต่หนูไม่อยู่ที่โรงเรียนอาจจะเรียนช่วงมห้าเพราะว่าตอนนั้นเรา
แล้ว อา ๆ
skip ไง
อ๋อ ไปเรียนที่นู่น แล้วก็โยกโยกเครดิตมา
ใช่ ไม่รู้จักคำว่าลอกกับคานคืออะไร
โอเค เตรียมการแล้ว หนึ่ง วันแรก
อืม
ถูกไหม มาถึงวางแผนจัดตารางก่อนเลย
ใช่
สี่สิบเก้า วันทำอะไร?
ตอนช่วงนั้นเหมือน robot ก็คือหกโมงตื่นนอนเที่ยงคืน
อืม
นั่งที่โต๊ะอย่างเดียวเลยนะแล้วก็แบบนั่งทำโจทย์โอ้วันละวันละสิบ
ไม่เครียดเหรอ?
ฉบับเครียดมากเลยนะ
คะแนนเพิ่มขึ้นบ้างไหม? ทำไปแล้วรอบหนึ่ง รอบ สอง รอบ สาม เออ
อ่ะคณิตอะมันมีความความดีความชอบตรงที่ว่าคือเอาเป็นว่าคนที่มี sense ของคณิตอะ
อา
มันจะปรับตัวได้ไว
อา โอเค
พอเราไปจับได้เฉลยมาชุดหนึ่งแล้วอะคะแนนก็เพิ่มเป็นสี่สิบห้าสิบแหละ
อ๋อ
ใช่
อันนี้เชื่อไหมว่า มันคือกระบวนการที่เราฝึกการเรียนรู้ด้วยตัวเองมาตอนที่ไปอยู่อเมริกา
อืม
ไม่ต้องการติวเลยเหรอ?
มีฟิสิกส์ที่รู้สึกว่าต้องติวเพิ่มเพราะว่ามันมี gap ความรู้เยอะเกินตั้งแต่ทำครั้งแรกก็คะแนนจะอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบซึ่งก็รู้สึกว่าเออไม่แย่มากสุดท้ายแล้วก็ได้ประมาณห้าหกสิบแต่ว่าก็คะแนนประมาณนี้แหละก็ถือว่าห้าสิบวันเนี่ยพอใจแหละ
อืม อา ซึ่งก็ทำให้เราสอบรอบ สาม ได้ กสพท.
อืม
ได้พระมงกุฎ
ใช่
ที่เลือกพ แพทย์พระมงกุฎเพราะว่า
คือจริงๆตอนแรก anti พระมงกุฎมากเลยนะ
เพราะเนื่องจากต้องเป็นทหาร ต้องฝึกทหาร
ใช่อยู่ที่บ้านมาตลอดอะรู้สึกว่าการต้องไปอยู่รวมกับหลายๆคนมี roommate แบบเนี้ยไม่ใช่คนที่แบบชอบอยู่กับคนที่ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่
ไม่รู้จักอา แล้วทำไมถึงลงเอยด้วยแพทย์พระมงกุฎ
ก็คือรู้สึกว่าพอเรามีระยะเวลาเหลือที่สี่สิบเก้าวันกับตัวเลือกที่เราอะอยากอยู่กรุงเทพ
ซึ่งมันจำเป็นจะต้องตัด choice ที่เราไปไม่ถึงอยู่แล้ว
ใช่
ถูกไหม เพราะฉะนั้น range คะแนนของเราน่าจะได้ต่างจังหวัดทั้งนั้นเลย
อืม
แต่ก็เลือกแพทย์พระมงกุฎเอาไว้
ใช่
แล้วการต้องฝึกทหารไปอยู่รวมกันกับเพื่อนในหอไม่คิดแล้วเหรอ?
ตอนแรกที่บอกไปคือ anti มาก
เออ
แต่ว่าก็คือไปดู vlog ชีวิตแพทย์พระมงกุฎแล้วก็จริงๆก็รู้สึกว่าเขาก็ผ่านมาได้นะ
อือๆ ๆ
เขาก็ดูทำได้นะเขาเป็นผู้หญิงเหมือนกันไง
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคด้วยเงื่อนไขเนี้ยเราอยากอยู่กับครอบครัวอยากอยู่กรุงเทพก็อันนี้แหละไม่เป็นไรหรอกคนอื่นก็ผ่านได้
นี่ และพอเข้าไปเรียนจริง ๆ
ไอ้ปีแรกเราอยู่เกษตรแต่ว่าปีสองที่เข้าไปฝึกเนี่ยก็สามเดือนสี่เดือน
อย่าร้องไห้สิ อย่าร้องไห้
โหยัง
<laughs>
ไม่แต่ว่าตอนนั้นมันก็เป็นช่วงที่เราไม่เคยผ่านความยากลำบากขนาดนั้นมาก่อนเขาเรียกว่าการยากลำบากทางจิตใจมากกว่าเพราะหนูรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะจริงๆถ้าจิตใจแข็งแกร่งมันจะผ่านไปได้เพราะว่าเราก็เหมือนฝึกร่างกายตัวเองไปในตัวแต่ว่าพอผ่านทั้งหมดมาเนี่ยมันทำให้เราอ่ะเป็นคนที่จิตใจแข็งแกร่งมากขึ้นกล้าพูดกล้าทำกล้าคิดอย่างตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าแบบเออหนูก็เปลี่ยนไปมากหนูกล้าทำสิ่งนู้นมากขึ้นหนูกล้าลองกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง
อืม อืม อือๆ อืม นั่นหมายความว่าแพทย์พระมงกุฎช่วยทำให้เปลี่ยนมุมมองความคิดและการใช้ชีวิตของเอมมี่ไปเลย
ค่อนข้างเยอะ
คือเดิมทีเอมมี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเลยที่ตัวเองไม่สนใจ พอไป อยู่ที่พระมงกุฎเนี่ยมีข้อจำกัดแล้วก็มีความท้าทายในในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากพอสมควรเลยโดยเฉพาะการฝึกทหารเนี่ยก็บั่นทอนความรู้สึกแล้วมีขั้นร้องไห้แบบจะไปต่อดีไม่ไปต่อดีมีนะมีนะด้วยด้วยบรรยากาศในบ้านเราเราก็
อืม
support ความรู้สึกเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าเอมี่ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ลองตัดสินใจดูและเอมี่เองก็ลุกขึ้นมาสู้แล้วรู้สึกว่าสู้ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ผ่านไปได้นี่คือ mindset ของเอมี่ที่เริ่ม challenge ตัวเองมากขึ้นจังหวะที่พอ challenge ตัวเองแล้วมันผ่านได้มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้เลย
อืม
ไอ้ mindset เดิมที่บอกว่าฉันไม่เอานู่นฉันไม่เอานี่มีข้อจำกัดเยอะแยะมากมายในการใช้ชีวิตสิ่งเหล่านี้มันได้ถูกทลายไปหมดเลยนี่คือเอมมี่ที่มี mindset ที่ดีมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบโหขอบคุณแพทย์พระมงกุฎจริงๆที่ทำให้เอมมี่เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ทุกอย่างมันค่อยๆซึมซับโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็เปลี่ยนเราเป็นคนที่ดีขึ้น
ส่วนเรื่องของการฝึกที่ดูหนักเกินไปเหมือนจะไปเป็นทหารแทนที่จะเป็นแพทย์เนี่ยก็มีการลดถอยลงไปแล้วก็บางอันก็ตัดทิ้งไปด้วยอันนี้ถูกต้องไหม
ใช่
อ๋อแสดงว่ารุ่นน้องเอมี่ก็จะเจอสิ่งที่เหมาะสมกับการเป็นแพทย์พระมงกุฎหรือว่าแพทย์ทหารมากกว่าในอดีตที่ผ่านมา
อืม ใช่ เขาก็จะได้รับการฝึกที่ถูกต้องมีระเบียบตามรูปแบบพระมงกุฎ
อืม
แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้น
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่บ๊อบมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์หมอคนที่ทำงานแพทย์แต่ละพื้นที่เขาบอกว่าแพทย์พระมงกุฎมีความอึดอดทนและเข้ากับบริบทของแต่ละพื้นที่ได้ง่ายแล้วดีมากทำให้ไม่เกิดอาการท้อใจเลย เพราะเขาฝึกหนักแบบนี้มาก่อนไม่มีอะไรหนักเท่ากับที่เคยฝึกมาแล้วอันนี้เป็นอย่างนั้นไหม
ก็แค่รู้สึกว่าเอาจริงอาจจะไม่ได้เทียบกับรู้สึกหนักเท่าที่เคยฝึกมาแล้ว แต่มันเป็นในมุมที่บอกว่ามันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้แล้วอะเหมือนแบบเราคิดว่าเราทำสิ่งนี้ได้
อืม
เราก็จะทำได้
อืม
แต่ว่าคงไม่ได้ย้อนความไปถึงขนาดว่าอ๋อเพราะว่าเราผ่านฝึกแบบอื้อหือสุดยอดมาแล้วเราจะแบบผ่านสิ่งนี้ไปได้ แต่มันจะเป็นในเชิงของใจที่รู้สึกว่าเออเราอยากสู้ตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราทำได้
ถ้า mindset เป็นแบบนี้ได้เนี่ยการเผชิญกับอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆในในชีวิตรวมไปถึงในอาชีพก็คงจะไม่มีอะไรทำร้ายเขาได้อีกแล้วเป็นคำชื่นชมแล้วกันที่พี่บ๊อบเองก็เห็นเอมี่ตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งมาถึงวิกฤตของชีวิตตอนเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นคนที่ให้คำแนะนำแล้วก็ร่วมยืนหยัดว่าแก็ปเยียไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ควรจะมีด้วยซ้ำไปถ้ายังไม่มั่นใจว่าตัวเองเหมาะกับอะไรวันนี้เรียนอยู่ปี
ปีสี่แหละ
ปีสี่ก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีกับเอมี่ด้วยที่มาถึงจุดนี้และน่าจะไปเป็นหมอที่มีคุณภาพให้กับประเทศไทยได้แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะชื่นชมในวันนี้ก็คือการได้รับตำแหน่งเป็นเพชรพระมงกุฎ
อืม
เห็นประกาศของมหาวิทยาลัยออกมาคณะแพทย์มาบอกโอ้โหทำไมทำดูแบบไฮโซขนาดนี้ตำแหน่งนี้หรือว่ารางวัลนี้คืออะไร
จริงๆเพชรพระมงกุฎเนี่ยมีมานานแล้ว แล้วก็อาจารย์เขาสร้างขึ้นมาเพราะว่าอยากมุ่งเน้นทางด้านการวิจัย แล้วก็กิจกรรมเขาเรียกว่า extracurricular activities ก็คือแบบด้านจิตอาสาด้านแบบ
อืม
professional development เพื่อที่ว่าจะได้สร้างเหมือนแพทย์คนหนึ่งที่เก่งทั้งด้านการแพทย์ด้านการวิจัย
อืม
แล้วก็ด้านกิจกรรมเขาเรียกว่าด้านสังคม
อื ม
มันก็จะเป็นแพทย์ที่ครบรอบด้านที่ว่าโตขึ้นไปเนี่ยเราจะผลิตแพทย์แบบนี้ออกมาได้จะทำให้รักษาคนไข้และเข้าใจในมุมมองต่างๆของคนไข้ได้ดีขึ้นเขาพยายามที่จะปั้นเราในส่วนนี้ให้เราได้ทั้งในด้านของการทำงาน การเรียน การวิจัย แล้วก็สังคม
อืม
ทั้งสี่ด้าน
ซึ่งโอกาสที่เอมี่จะได้ทำครบทุกด้านเหล่านี้สุดท้ายแล้วจะไปทำอาชีพแพทย์แบบไหนล่ะ
แต่ละคนที่เข้ามาในโครงการเนี่ยมีความสนใจที่แตกต่างกัน บางคนเนี่ยทราบแล้วว่าโอ้โหอยากเป็นหมอเด็ก บางคนยังไม่ไม่รู้เลยแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะชอบทำวิจัย
อืม
ทางโครงการอ่ะเปิดโอกาสให้เราได้ทำหลายๆอย่างในสิ่งที่เราอยากลอง เช่นแบบการไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศก็ไปได้ ก็คือเขาก็สนับสนุนในสิ่งที่เราต้องการทำแล้วมันจะเป็นประโยชน์ต่อเราในอนาคต
อืม
เราก็จะเห็นมุมมองที่กว้างมากขึ้น
งานที่ว่ามันคืองานอะไร
ที่หนูทำอยู่ตอนเนี้ยจะเป็นงานการใช้ลาเวนเดอร์ในการรักษาผู้ป่วยเด็กโรคลมชัก
ทำไมถึงคิดจะทำ
ต้องบอกว่าหนูเป็นคนสนใจด้านประสาทวิทยา ตอนแรกสนใจก็ด้านด้านการนอนหลับก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆการนอนหลับเป็นสิ่งสำคัญของชีวิต ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าการนอนหลับเป็นสิ่งหนึ่งของประสาทวิทยา
รู้แล้วทำไมเอมี่ถึงชอบสนใจงานด้านการนอนหลับเพราะตัวเองมีปัญหาด้านการนอนหลับ
จริงๆหนูว่าทุกอย่างมันสนใจมาจากปัญหาของชีวิตตัวเองแหละ
อืมอืม
แบบ หนูสนใจเพราะว่าก็หนูก็อยากนอนได้ดีขึ้นน่ะหนูก็เลยสนใจด้านนี้
อืมอืมอืม
เป็นการรักษาทางเลือกที่มาช่วยผู้ป่วยได้
อืมอืม อืมปิดท้ายนี้อยากให้เอมมี่ได้พูดถึงน้องๆที่กำลังจะเดินหน้าเข้าสู่มหาวิทยาลัยว่ามีคำแนะนำอะไรบ้างจากคุณหมอเอมมี่ครับ
ค่ะ จริงๆก็คือแค่อยากบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีความฝันแล้วอ่ะก็สู้เพื่อมันเต็มที่ แล้วเราก็จะแบบมี passion มี passion ในส่วนนั้นให้มากที่สุด แล้วก็อย่าอย่าท้ออย่ายอมแพ้ง่ายระหว่างทาง
แต่ผมเชื่อว่าอะไรก็ตามที่มันเป็น passion จากภายในแล้วรู้ว่าตัวเองชอบและสนใจมันจริงๆอันนั้นแหละจะเป็นแรงขับเคลื่อนจากภายในนะโดยที่คนอื่นไม่ต้องมาบอกเลยว่าอย่าเพิ่งท้อนะเขาจะมีแรงขับเคลื่อนด้วยตัวเองถูกไหมให้น้องๆหาจุดนั้นให้เจอให้ได้เหมือนที่เอมมี่หาตัวเองเจอว่าอยากจะเป็นหมอแล้วก็สู้กับมันไม่งั้นสี่สิบเก้าวันสุดท้ายคงไม่มาถึงจุดนี้แน่ๆอีกด้านนึงครับอยากให้เอมมี่ได้แนะนำคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกในวัยนี้อยากจะมีอะไรบอกกับคุณพ่อคุณแม่บ้างเพื่อทำให้ฝันของวัยรุ่นที่กำลังจะเข้าสู่มหาวิทยาลัยเป็นจริง
อืม ด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเราเป็นห่วงลูกเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่ว่าความเป็นห่วงเนี่ยอยากให้คำนึงในส่วนของอนาคตของชีวิตลูกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน part ที่เขาต้องเดินไปจนจนแก่จนเฒ่าเนี่ยมันเป็นทางเลือกของเขาเอง แล้วก็การที่จะให้ลูกได้ตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองชอบเป็นสิ่งที่ตัวเองเลือกที่อยากจะทำมันจะทำให้เวลาเราเจออุปสรรคต่างๆเข้ามาเนี่ยลูกเนี่ยจะเป็นคนที่คอยตัดสินใจด้วยตัวเองมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ท้อแท้กับสิ่งที่ตัวเองเลือกอยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าการเป็นห่วงลูกการสนับสนุนลูกเนี่ยถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่แบบดีแต่ว่าต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมค่ะ
เหมือนกับที่พวกเราได้พยายามถ่ายทอดนะครับในเพจ Around The Learn ของเราพยายามบอกกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอยู่เสมอๆว่าพยายามทำให้ลูกเติบโตขึ้นและให้เขามาอยู่ในจุดที่เขาสามารถ ตัดสินใจด้วยเหตุและผลต้องให้โอกาสเขาตั้งแต่ในวัยเด็กๆเติบโตขึ้นมาให้เขามีโอกาสในการเลือกและตัดสินใจได้ด้วยตัวเองมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ความผิดพลาดเหล่านั้นยิ่งเกิดขึ้นในวัยเด็กเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสที่เขาจะได้เรียนรู้มากขึ้นเท่านั้นและนี่คือสิ่งที่ถ้าพ่อแม่ทำได้ในวันที่เขาเข้าสู่มหาวิทยาลัยแบบนี้เราจะเห็นเขาตัดสินใจที่ผิดพลาดน้อยลงหรือไม่ผิดพลาดในชีวิตนั่นเองนะครับ